บ่อยครั้งคนที่เริ่มเดือดร้อนเรื่องเงินยังไม่ตระหนักถึงสถานะของตนเอง เพราะไม่มีไฟแดงกระพริบเตือนเป็นสัญญาณให้ทราบว่ากำลังใช้จ่ายเงินเกินตัว ลองสังเกตดูว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ เพราะหลายคนกว่าจะรู้ว่ามีปัญหาทางการเงิน ก็เกือบเอาตัวไม่รอดแล้ว ถ้าเงินของคุณเริ่มตึงๆมือรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ผ่อนชำระขั้นต่ำมา สองถึงสาม เดือนแล้ว หรือแม้แต่หยิบตรงโน้นมาโปะตรงนี้ แต่ก็ถือว่ายังหมุนเงินทัน นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณอยู่ในช่วงเริ่มขัดสน หรือถ้าคุณชำระบัตรเครดิตในวงเงินขั้นต่ำมาหลายเดือนแล้ว เริ่มจ่ายช้า หรือขาดการจ่าย บวกกับได้รับโทรศัพท์และหนังสือเตือนการชำระเงินล่าช้า นั่นหมายความว่าคุณเข้าข่ายต้องทนจ่ายเสียแล้ว แต่ถ้าคุณหมุนเงินจนหมดถึงหยดสุดท้ายแล้ว แถมยังต้องกู้ตรงโน้นมาโปะหนี้ก้อนนี้ อีกทั้งยังไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ต้องหยิบยืม ทั้งกู้จากในระบบแล้วก็นอกระบบแล้วล่ะก็ น่าเป็นห่วงแล้วล่ะ เพราะคุณกำลังเข้าสู่การกระหายเงินกู้ ดังนั้น Smart Tip วันนี้จึงขอแนะนำวิธีการใช้บัตรเครดิตให้คุณไม่ติดกับดัก บัตรเครดิตนั้นมีคุณสมบัติเด่นหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นกับดักตรงที่เป็นบัตรซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ตอนรูดมัน แต่ตอนจ่ายมึน ดังนั้นใครที่ดีแต่ใช้ ไม่รู้จักตีกรอบให้ตัวเองก็อาจจะมีหนี้สินพรุงพรังเป็นของแถมได้ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่อยากมึนตอนจ่ายเงิน ลองทำตามเทคนิคด้านล่างนี้ หนึ่ง ไม่มีเงินจ่ายอย่าได้รูดบัตร คิดให้ดีก่อนใช้บัตรว่าจะมีเงินพอจ่ายชำระเมื่อถูกเรียกเก็บหรือไม่สอง ชำระเต็มจำนวนตรงตามเวลา ไม่ควรมีหนี้ค้างชำระ เพราะดอกเบี้ยบัตรเครดิตสูง และพอกพูนเร็วมาก สาม ไม่ควรมีบัตรเกิน สอง ใบ เพื่อป้องกันการใช้จ่ายเกินตัว และลดค่าธรรมเนียมจากการถือบัตร สี่ ถือบัตรที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ จะได้ใช้สิทธิประโยชน์อย่างคุ้มค่า ห้า ตรวจสอบใบแจ้งหนี้อย่างละเอียด อย่าดูเฉพาะยอดเงินและวันที่ต้องชำระเท่านั้น ให้พิจารณารายการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบด้วยหก ตั้งลิมิตการใช้ ถ้ารู้ตัวว่าชอบรูดบัตรเครดิตเป็นชีวิตจิตใจ ให้ตีกรอบไว้ว่าจะใช้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้